มาแต่ตลาดพี่น้องเอ้ยมาแต่ตลาด บางกี้นี่ได้หลายอย่างนะคะทุกคนนะ ได้หลายอย่าง <coughs> พักกันละ พักซื้อแต่พักละทุกคนไปตะลงตลาดก็ได้ พักได้หมู พักหลายอย่างทุกคนค่ะอ่ะ อ่ะ ตลาดน้อย นะคะ สิ่งหลายอย่าง ได้ขนมจีนมาให้ลูกสาวกับน้ำยาขนมจีนทุกคนนะ นะคะ น้ำยาขนมจีน นึ่งข้าวเหนียวทุกคนนะ นึ่งข้าวเหนียว นึ่งได้เลยล่ะทุกคนในแล้ว ว่าสิลวกผักบุ้งกับสาวเดือน นึ่งข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อข้างหม้อข้าวก่อน ฝาปิดหม้อ ได้มะกอกนะคะทุกคน มะละกอ ได้หลายอย่าง เพราะว่าสิเป็นตับสาวเดือนจะลวกตับ ลวกตับแล้วก็ สิลวกผักบุ้งนะคะทุกคนมะกอกก็ได้มาอีกมะกอกก็ได้พี่น้อง มะกงมะกอกผักบุ้งอ่อนซ้อนผักบุ้งทุกคน กำใหญ่ๆกำละสิบบาททุกคนผักบุ้งน้อยบ้านเฮา ฟักทงฟักทอง เอาไว้นี่ก่อนทุกคนเอาไว้นี่ก่อนนะคะ ก็ได้น้ำเต้าหู้เต้าหู้ก็เบ้าไปพี่น้อง งาดำ ใส่แก้วไว้ก่อน ใส่แก้วไว้ก่อน ข้างหม้อข้าวแล้วก็สิ ข้าวซุปใส่เลยก็สิลวกตับซะนะพี่น้องลวกตับกินลวกตับลวกผักบุ้ง ซื้อน้ำยาขนมจีนมาให้ กับนมจีนมาให้ลูกสาวแล้วนะ ถามว่าสิตำมะกอเพื่อก็บ่ตำ You want นะโอเค So spoon นะ
Not this one. I don't like.
You want No together.
No, this.
นี่ได้แม่ซื้อนมจีนมาให้น้ำยาพร้อม
อยากกินมาม่า
นี่แม่น้ำยาขนมจีนก็มีบ่กินบ่ มีน้ำยามาพร้อม
บ่มี
เรียกมามาพอซื้อมา
อ๋อ กินนมจีนก็ได้
นมจีนนี่แหละนะ ตับตับตับลวกตับซอยตับก่อนเด้อ ลวกตับกินกับข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียวแล้ว ตับสด
แค่ไปตั้งแต่บ่ายเลย
ๆบ่ายสองเนาะ เออบ่ายสามแล้ว เดี๋ยวนอนรับ
บ่ายสาม
เอามาในกล้องได้แล้วนะสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
อืม
ไม่มีคนมาส่งของ
บ่ ก็มีเห็นปะ ของพ่อไม่นะบ่
อืม
ไปถามน้องน้องจะกินบ่คันเฮ็ด ก็เอาใส่ถ้วยให้น้องเรียบร้อยเลยนะ กดคลิปออกเนาะ กดกด ปิดปิดปิด